นี่เราไปอ่านพระไตรปิฎกดูบ้าง พระไตรปิฎกในพระพุทธเจ้าพูดไว้ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ไม่ยากเหมือนกับตำราที่เราอ่าน แล้วก็เป็นถ้าอ่านตำราที่ไม่ยากก็ต้องอ่านตำราของตาตื้อ นี่นั่งแบบนี้ก็ไม่ดี ขัดสมาธิสองชั้นนี้ก็ไม่ดี ขัดสมาธิชั้นเดียวก็ไม่ดี ยืนก็ไม่ดีนอนก็ไม่ดี เดินก็ไม่ดี ก้งโค้งก็ไม่ดีทำท่าหมดทุกอย่าง ทำท่าไหนที่ดีใจดีเว้ย ไม่ใช่อยู่ที่กาย นี่ของจริงใช่ไหม ของจริงคือเราฝึกกันอยู่ที่กาย ในการสำเร็จอรหันต์ในสมัยพระพุทธเจ้าหรือสมัยหลังนี่ก็เหมือนกันเอาสมัยพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน สมัยหลังเนี่ยเราพูดกันมันไม่มีเครื่องรับรอง อย่างบางคนเนี่ยอย่างนางภิกษุณีองค์ ท่านไปฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าขณะฟังไม่ได้ผลอะไรเลย ไม่ได้เขาได้โสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ พระภิกษุณีองค์นี้ท่านไม่ได้อะไร ได้เพียงไตรสรณาคม เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเทศจริง และผู้ปฏิบัติย่อมมีผลจริงตามนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าถึงสรณาคม มีความเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์ แต่ว่าตอนกลับมาจากเทศ ฟังเทศ พอมาถึงกระท่อมพอจะขึ้นกระท่อมเท้ามันเปื้อนใช่ไหม แกก็ตักน้ำล้างเท้าราดไปกระบวยแรก พอราดลงไป น้ำมันไหลไปถึงดินมันซึมมันก็หยุด ก็ดู น้ำไหลไปแล้วก็หยุด นี่ตักมาอีกอัน อีกกระบวยหนึ่ง ราดลงไปมันไหลเลยไปนั่นหน่อยแล้วก็หยุด มันไม่หยุดไงมันซึมลงในดิน นี่ตักอีกกระบวยหนึ่งราดไปอีกทีมันก็เลยไปนั่นนิดหยุดก็เลยคิดว่าโอ้ชีวิตเราก็เหมือนกัน นี่ความเกิดขึ้นมีมาแล้วในที่สุดมันก็ไปยับยั้งคือสลายตัวเพราะขาดปัจจัย มันไม่มีทางเดินไปได้ นี่คนเราที่เกิดมาถ้ายังเมาในชีวิตว่าร่างกายเนี่ยมันจะทรงอยู่มันถือว่าเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มีประโยชน์ถืออยู่ในกฎของความประมาท และนี่ชีวิตของเรามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็เหมือนกับน้ำเนี่ย เหมือนกับน้ำที่เราราดเท้าลงไปแล้วมันไหลแล้วมันก็หยุดในชีวิตของเราไม่ช้ามันก็หยุดมันไม่สามารถจะเคลื่อนไปได้ คิดเท่านี้เป็นพระอรหันต์เลย เนี่ยคิดถูกมันนิดเดียวง่าย เนี่ยอย่างพระอีกองค์หนึ่ง เขาเรียกมรีจิ แต่ความจริงชื่อท่านไม่ได้ชื่อมรีจิไอ้มรีจินี่ก็แปลว่าพยับแดด พระองค์นี้เวลาฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ได้อะไร ฟังมาก็จำไว้ ทีนี้เวลากลางวันแดดมันจัดไอ้แดดมันจัดมันมีอะไรยิบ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 พยับแดดนะ มองแล้วมันยิบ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 ข้างหน้านั่น แต่ก็มองดูอะไรมันเป็นฝ้าข้างหน้ายิบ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 เต้นอยู่เสมอ นี่พอกระแสแดดอ่อนตอนเย็น ความร้อนมันคลายตัว ไอ้พยับแดดมันก็หายไป แต่ก็เลยมาคิดถึงชีวิตของเราว่าเอ๊ะชีวิตของเราเนี่ยก็มีสภาพมันพยับแดด นี่มันทรงอยู่แล้วนี่แสงพยับแดดนี่เวลาแดดมีแสงกล้ามันทรงอยู่ได้ ถ้ากำลังของแสงแดดน้อยไปพยับก็หายไป นี่ชีวิตของเราก็เหมือนกันในเมื่อร่างกายยังสมบูรณ์สันตติยังทรงตัวอยู่ไอ้คำว่าสันตติในแปลว่าการสืบต่อ สมัยนี้ที่เขาเรียกว่าเซน ไอ้ตัวนี้ถ้ามันทรงอยู่ร่างกายก็ทรงอยู่ได้แต่การสืบต่อมันหมดไปมันก็พัง เลยเป็นอรหันต์ เห็นไม่เห็นเป็นยากไง ยากไหม ทำไมยิ้มตรง
ความคิด ถ้าท่านไม่อยากแต่ที่เวลานี้แล้วพวกผม
ทำไมถึงยากอ่ะ
เรายังไม่ได้คิดเลย ยังรู้
ก็คิดมั่งดี
คิดแต่ยังไม่ ยังโง่
อ๋อ เอาโง่ถ้ารู้ตัวโง่ดี เนี่ยเราถ้าเราคิดจริงๆตอนนี้พวกที่เขาได้เวลานี้ก็ตามเวลาก่อนก็ตาม เขาถืออะไรเป็นสำคัญเขาถือความไม่มีเป็นสำคัญ ไอ้ที่ได้จริงๆกันเนี่ยนะ เขาถือตัวไม่มีคือว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเนี่ย
แต่ผมยังมีความเข้าใจ ผู้ที่ได้อย่างนั้นเขามีบารมีเดิมมามากก่อนแล้ว แล้วมาสร้างบารมี
ไม่มากก็คนมันก็มีแค่อาการ32เหมือนกันนะ ใครมันมีอาการ33มั้งอะ ไอ้คำว่าบารมีเดิมเนี่ย ถ้าเราไม่มีเกิดเป็นคนได้ต้องเกิดเป็นหมา
แต่บางคน พอได้ฟังพระเจ้า เทศน์เพียงคนเดียวแต่ชาติ
เอา ว่านั่นเขาฉลาดนี่ ก็เคยพูดให้ฟังแล้วไม่ใช่หรือ นั่นเนี่ยก็ฟังพระพุทธเจ้าเทศหนเดียวเป็นพระอรหันต์ก็สัตว์เดรัจฉานฟังพระเทศหนเดียวเป็นสัตว์เป็นอรหันต์ เดิมเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ถ้าเราฟังพระเทศตั้งหลายหนเป็นอรหันต์ไม่ได้ก็เลวสัตว์เดรัจฉานพวกนั้นนะ ไหมคุณปัญญา
ว่าเอา
ตอนนี้ก็ตัวอย่างเขามีอย่างค้างคาว500เรื่องงูเหลือมเนี่ยใช่ไหม เขาไม่รู้ว่าพระว่าอะไรแต่ชอบใจในเสียง ที่พูดในฟังสียังสียังสียัง มันสวดไม่เป็นพันหล่อสียังนี่ฉันก็เคยลงท้ายเขานะตอนอยู่อยุธยา บทใหม่ๆนี่ ไอ้ปัญจขันธาใหญ่นี่บทมันยาวแหมว่ามาไม่ทันเขาท่องไม่ทัน อันนี้มนต์เขาแล้วงานศพกี่ศพมันก็หล่อสียังสียังกันเลยเมืองนั้นเนี่ย จากคุณที่ยังโซตินที่ยังคานินที่ยังโอ้ไอเราไม่ได้พอลงท้ายสียังสียัง ต้องการจะ ต้องท้ายสุดที่มันไม่ลงยังพลาดทุกที มันไม่ยังตลอดกาลเลยที ในที่บทนี้ตางูเหลือมก็ชอบใจก็มาเกิดเป็นเทวดาได้ลงจากเทวดาเป็นอเจลก อาเจลกผ่านวัดพบพระเข้าพระเห็นหน้าอ้าวไงพองูเหลือมมาหรือ ลืมอายตนะซะแล้วเลยไอ้สียังสียังนะอายตนะจากขุนที่ยังคือตา นะ โสตินที่ยังคือหูคานินที่ยังคือจมูก ว่าไอ้ตานะมันเป็นใหญ่ในเรื่องในการเห็น หูเป็นใหญ่ในการได้ยินจมูกเป็นใหญ่ใน การดมกลิ่นลิ้นเป็นใหญ่ในการลิ้มรสอะไรพวกนี้ ถ้าแปลไปแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่แกไม่รู้แกก็ฟังพระว่าสียังสียังสียังมันอะไรก็ไม่รู้ชอบไอ้บทสียังบทเดียว นี่เพราะอาศัยปัจจัยเดิมที่ชอบอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่พวกเราเนี่ย ยังมีโอกาสกว่า เรารู้เรื่องนั้นเราก็เลยต้องเวลานี้เราก็ต้องยกสัตว์เดรัจฉานเป็นครู ใช่ไหม เอ้า เขาดีกว่าเราเป็นอะไรก็ช่างต้องยกให้เขาเป็นครู เอาสัตว์เดรัจฉานก็ทำเป็นตัวอย่างมาแล้วว่าชอบอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ถ้าไปเกิดชาติหน้าสมมติว่าชาตินี้เราไปนิพพานไม่ได้ ไปเกิดชาติหน้าเราไม่พลาดแน่สำหรับพระพุทธศาสนาจะไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วย นะ แล้วก็ต้องพบพระที่มีความสำคัญด้วย ต้องพบถ้าเราชอบอย่างใดอย่างหนึ่งโดยตรงต้องพบพระที่มีความสำคัญพระที่ไม่มีความสำคัญไม่พบ ต้องพบคู่ปรับถ้าพบคู่ปรับเขาจะรู้เลยว่าไอ้เจ้าหมอนี่ชาติก่อนมันชอบอะไร ใช่ไหม เขาก็จะงัดเอาไอ้ตัวนั้นขึ้นมาเกลาทันทีพอกระทบปั๊บอย่างเลวที่สุดเป็นพระโสดาบัน นี่ยังเลวนะ อย่างอีตาสียังสียังนะ แกกระทบปรับแรกเป็นพระโสดา พอกลับเข้ามาทีบอกไอ้ลูกน้องบอกไปก่อนฉันยังไม่ไป พอกลับเข้ามาทีพระนั้นเทศซ้ำอีก แทนที่จะเทศเรื่องอื่นนะเพราะว่าเทศเรื่องนั้นคุยไอ้เทศก็คุยนี่ ไม่ได้ไปขึ้นน้ำหน้าว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอย่างนี้ไม่ได้แดกอ่ะ <laughs> ไม่ได้กิน เทศกันธรรมดาไม่ได้กินก็คุยกันคุยเรื่องอายตนะอีก พอฟังเป็นวาระที่สองแกเป็นพระอรหันต์ไปเลย เห็นไหม นี่สำหรับพวกค้างคาวนะยิ่งไปกว่านั้น เขาชอบอภิธรรมทั้ง7บทแต่ไม่รู้พระว่าอะไรฟังเสียงนั้นฟังอภิธรรมจบเดียวเป็นอรหันต์เลย ไอ้คำว่าเนตินี่ก็แปลว่าแบบแผน หมายความว่าเราก็จับเอาที่เวลานี้เราชอบอะไร ในบทพระกรรมฐาน40กองเนี่ย ถ้าเราจะไปเอาบทใดบทหนึ่งมันสวดมนต์บทใดบทหนึ่งนี่มันยาวไป ในกรรมฐาน40กองน่ะถือมันยันตายไปเลย ถ้ามันยังไม่ถึงมรรคผานชาตินี้เพียงใดอีกหน่วยนี้ไม่ยอมทิ้ง ใครว่าไม่ดีไม่ดีคุณภาพต่ำช่างมัน เราถือว่าบทนี้บทสำคัญที่เราจะเป็นพระนิพพานได้ข้างหน้า น่าไปได้แน่นอน อย่างเราพอใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธ ว่าธัมโมหรือว่าสังโฆหรืออิติสุขโตอะไรก็ช่าง ให้ชอบใจที่เป็นบทธรรมะจริงๆ ตั้งใจจริงๆรักยิ่งบทนี้ชอบ เนี่ยพอชอบเขาจริงๆแล้วจิตมันผ่องใสเนี่ยตายพอตายปุ๊บอย่างเลวก็ไปนอนอยู่บนสวรรค์ ตอนนี้หากว่าเป็นเรื่องของกรรมฐานเนี่ย ถ้าดีอารมณ์ตั้งมั่นก็โน่นไปพักร้อนอยู่พรหมโลก เห็นไหมมันเป็นฌาน นี่มามองดู เวลาอีกตัวนี้ก็ชักตั้งท่าเลือกได้ ถ้าจะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ดูก่อนถ้าไม่พอใจกูยังไม่มา เนี่ยเบ่งได้ด้วย ใช่ไหม ไม่ใช่ลงมาแบบส่งเดช ดูก่อนว่าเราพอใจจะมาได้ไหม ถ้าเราพอใจจะมาเอานี้พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนะ เนี่ยโดดไปหาพระพุทธเจ้าดีกว่า ถ้าพวกภาวนาว่าพุทโธเนี่ยต้องพระพุทธเจ้าสอนจึงจะเป็นอรหันต์ได้ ถ้าพระอรหันต์องค์อื่นสอนไม่มีทางได้ เพราะว่ามีอารมณ์มีจิตใจเฉพาะพระพุทธเจ้า และก็พวกนี้ก็ไม่พ้นพระพุทธเจ้าแน่ หากว่ามีอารมณ์ผ่องใสมากก็เลยไม่ต้องกลับมาเกิด ถ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสท่านเป็นเราเป็นเทวดาหรือพรหมพระพุทธเจ้าเทศจบเป็นอรหันต์ทันที นี่ความจริงพระพุทธเจ้าตรัสครั้งหนึ่งเทวดากับพรหมนี่เขาบรรลุอรหันต์มากกว่าคนเยอะ ใช่ไหม นี่หากว่าเราภาวนาว่าธัมโมหรือสังโฆหรืออย่างอื่นอาจจะเป็นปัจจัยของพระอรหันต์องค์อื่นที่เป็นผู้ปรับกันสอนได้ อย่างอิตาสิยังสิยัง องค์ไหนก็ได้ นี่เป็นอย่างนี้มันไม่ยาก นี่หากว่าเราคิดว่าชาตินี้เราไปไม่ได้นะ ตอนนี้วิธีที่เราจะไปได้ในชาตินี้นี่มันก็ไม่ยากเนี่ย แล้วก็ปล่อยมันซะค่อยๆปล่อยจะไปปล่อยทีเดียวหมด ปล่อยทีเดียวทั้งเสื้อทั้งกางเกงมันเดินไม่ได้ฮะ แล้วก็ปล่อยเสื้อก่อนให้พุงมันปลิ้นไปก่อน พอหน้าด้านๆนิด ก็ปล่อยกางเกงขายาวหรือทั้งกางเกงขาสั้น นี่พออารมณ์เชื่องแล้วทีนี้เราก็ปล่อยกางเกงขาสั้นออกหรือถ้าว่าเตี่ยวใช่ไหม
อะไรไม่ลบไปเลย
พอผ้าเตี่ยวไม่อายเลยแก้หมดเลย หมด นี่เวลาที่เราจะไปนิพพานมันก็เหมือนกันเขาค่อยๆปล่อยแบบนี้ ทีแรกก็ปล่อยหยาบ งั้นปล่อยตัวหยาบเสียก่อน ไอ้ตัวหยาบมันปล่อยอะไร ปล่อยโลภะก็โลภะหยาบ ให้ของที่เลวกว่าที่เราใช้ แล้วก็ให้แต่เฉพาะคนที่เราชอบ อย่างนี้เขาเรียกค่อยๆปล่อย นะ นี่ต่อมาก็ให้ของที่เสมอเราใช้ ให้ของก็เลวที่เราใช้นี่เขาเรียกว่าทาสทาน ถ้าเกิดเป็นคนชาติหน้าต่อไปถ้าเป็นมหาเศรษฐีของดีใช้ไม่ได้ อย่างอารีรเศรษฐีเนี่ย ผ้าใหม่แกใช้ไม่ได้ ต้องใช้ผ้าที่เขาใช้จนช้ำแล้วจึงจะใช้ได้ ข้าวสารที่เป็นเม็ดเต็มที่นี่แกกินไม่ได้ ต้องกินข้าวหัก เพราะว่า อาการที่แกจะเป็นมหาเศรษฐีก็เพราะการให้ทาน แต่แกให้ทานที่เป็นทาสทาน ของที่ดีขนาดที่แกใช้ได้แกไม่ให้แกต้องให้ของที่เลวกว่า ไออาหารการบริโภคก็เหมือนกันมันดีขนาดที่แกกินได้แกไม่ให้ต้องให้ที่มันเลวกว่า นี่เวลาที่แกจะไปได้ก็ได้แบบนั้นแต่ก็แกก็เป็นมหาเศรษฐีได้ ใช่ไหม ก็เบ่งได้ ยังไงไงฉันก็เป็นมหาเศรษฐี ตอนนี้ต่อไปถ้าจิตมันสูงขึ้นเราก็ให้ของที่เสมอกับที่เราให้ ถ้าเสมอที่เราให้นี่เขาเรียกว่าอะไร สหายทาน เราใช้ผ้าแบบนี้เรากินอาหารแบบนี้ของใช้แบบนี้เวลาที่เราจะให้ใครเราให้ของเสมอกับที่เรากินเราใช้ จัดเป็นสหายทานนี่แสดงว่าความโลภมันลดลงไป 50% แล้วและ 75% เอางี้ก็แล้วกัน2 ใน 3นี่ต่อมาการให้ทานอารมณ์มันดีขึ้นเราก็ให้ทานของที่มันดีกว่าที่เรากินเราใช้ นี่เราใช้เสื้อผ้าแบบนี้เวลาคนเขามาขอทานเราเอาผ้าที่เนื้อดีกว่าให้ไป เพราะถือว่าให้เพื่อการสงเคราะห์ชาติหน้าเราอาจจะได้ดีกว่านี้ นี่ของที่เรากินขนาดนี้แล้วแต่เราไม่ให้เราให้ที่ดีกว่าที่เรากินอย่างคนก็ทำมาทำบุญตอนเช้าๆเขาจะใส่บาตรพระบางทีอาหารแบบนั้นเขาไม่ได้กินนะ ปกติเขาไม่ได้กินเวลาจะทำบุญเขาจึงเอามา จึงจัดมาเป็นกรณีพิเศษอย่างนี้เขาเรียกสามีทาน ไอ้สามีนี่ไม่ใช่แปลว่าผัวนะ ว่าให้ทานแก่ผัวส่งเดชยุ่ง เสร็จกลับไปบ้านถูกตีตายแต่เป็นผู้หญิง สามีทานสามีนี่เขาแปลว่านายแสดงว่าอารมณ์แห่งการให้ทานมันเป็นนายของโลภะ ความโลภ มันมีกำลังเหนือ นี่ด้านวัตถุทานที่เราเป็นเครื่องวัดนะ ตอนนี้ทานอีกอย่างหนึ่งที่มีกำลังสูงกว่านี้แต่ไม่ต้องลงทุนนั่นก็คืออภัยทาน ให้อภัยกับคนที่ทำความผิด เขาสร้างอารมณ์ที่ทำให้อารมณ์ใจเราไม่สบาย เราให้อภัยอภัยทานนี่มันต้องไปบวกเมตตากรุณาต้องบวกพรหมวิหารเนี่ยใช่ไหม เป็นทานด้วยเป็นพรหมวิหารด้วยแต่คนที่มีอภัยทานเนี่ยศีลไม่มีขาด ไม่ต้องไปนั่งรักษามันศีลไม่ไปไหน มันอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ ว่ามีพรหมวิหารสี่ที่อย่างเดียวเรื่องศีลไม่ต้องไประวังมันมันมีกี่ร้อยตัวก็ช่างมัน มันไม่หนีไปไหนพรหมวิหารล้อมครอบมันหมดแล้ว แต่ถ้ามีพรหมวิหารสี่ศีลบริสุทธิ์ด้วย การให้ทานก็บริบูรณ์เป็นสามีทานด้วย แถมอภัยทานก็มีด้วย นี่จิตก็ทรงฌานตลอดเวลา คนมีพรหมวิหารสี่เนี่ย จิตเป็นฌานตลอดเวลาไม่ต้องไปนั่งหลับตาไม่ต้องไปฝึกกับใคร ให้มันมีพรหมวิหารสี่จริงๆและเวลาเจริญวิปัสสนาญาณบอกว่าเคลียร์ขี้ตายากกว่า นะ แต่ขี้ตาก้อนมันเล็กไอ้เขี่ยไม่ถึง <laughs> อันนี้จริงๆแล้วนี่คนที่เขาจะได้มรรคได้ผลจริงๆเนี่ยต้องเข้าถึงพรหมวิหารสี่จริงๆอันนี้เป็นของง่ายๆง่ายจริงๆนะถ้าจิตเข้าถึงพรหมวิหารสี่เนี่ยวิปัสสนาญาณนี่ง่ายมาก เพราะจิตมันทรงฌานอยู่ตลอดเวลาจิตมีอารมณ์เยือกเย็นตลอดเวลานี่ พรหมวิหารสี่มีอารมณ์เร่าร้อนที่ไหน หนึ่งเรามีความรัก คนและสัตว์ในโลกเรารักเสมอด้วยตัวเรา เห็นไหม มันก็เป็นจิตมันเป็นมิตรอยู่ตลอดเวลา ที่สองข้อสองเรามีสงสารปรารถนาที่จะสงเคราะห์คนและสัตว์ในโลกให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลา นี่ประการที่สามเราไม่มีอารมณ์อิจฉาริษยาใคร ถ้าใครเขาจะดีพลอยยินดีกับเขาด้วย ประการที่สี่กฎของกรรมใดเกิดขึ้นมาเกินวิสัยที่จะหักห้ามได้จิตไม่ดิ้นรน ถือว่านี่เรื่องธรรมดาที่เรามีขันธ์ห้า นี่อธิบายสูงกว่าที่เขาเทศหน่อยนะ แล้วก็ต้องอธิบายแบบนี้ถึงจะถูก อธิบายบอกเห็นคนอื่นเขามีทุกข์ไม่ซ้ำเติมวางเฉยอันนี้ไม่ถูก เขามีทุกข์หรือไม่มีทุกข์เขามีทุกข์หรือเรามีทุกข์ก็ช่างมันเกินวิสัยที่เราจะปลดเปลื้องมันได้ถือว่าเป็นกฎธรรมดา ถ้าตามภาษาหลวงพ่อจงบอกว่าใช้หนี้มันไปให้หมด ฮะหลวงพ่อจงท่านใช้ศัพท์ว่าใช้หนี้มันไป นี่พระที่เขาเป็นอรหันต์แล้วก็พูดแบบนั้น นี่ในเมื่อจิตเราทรงพรหมวิหารสี่แล้วหาตัวบาปสักตัวตัวนั้นมันบาป มันจะมีอารมณ์ชั่วเข้ามาแทรกได้ตรงไหนความเดือดร้อนของใจมันจะมีตรงไหน หนึ่ง เห็นคนละสัตว์เรารักซะหมดแล้ว ใช่ไหม แต่จะไปรักชนิดไอ้แย่งคู่ครองแล้วคอขาดเนี่ย แล้วเรารักเสมอได้เราสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์คือมีจิตเอื้อเฟื้ออยู่ตลอดเวลา และก็มีไม่อิจฉาริษยาใครอารมณ์ใจสบายเมื่อทุกขเวทนาเกิด ไม่หวั่นไหวถือว่าเป็นกฎธรรมดา อย่างนี้จะมีอารมณ์เร่าร้อนที่ไหนก็มีแต่ความเยือกเย็นนะ เมื่อความเยือกเย็นทรงตัว อารมณ์จิตเขาถือว่าเป็นฌานเพราะฌานนี้มันตั้งอยู่ในด้านของกุศลไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิมิจฉาสมาธิ <coughs> มันเป็นสัมมาสมาธิ และอารมณ์ตัวนี้ถ้าใครทรงอยู่ได้เวลาตายแล้วไม่ต้องตั้งใจไปมันไปอยู่พรหมไอ้พรหมนี่มันต่ำกว่านิพพานนิดเดียวเนี่ย ใช่ไหม นี่เมื่อใช้พรหมวิหารสี่ควบคุมใจ ใจมันเป็นยังไง เมื่อควบคุมใจใจสบายก็ใช้พรหมวิหารสี่เป็นอุปกรณ์สำหรับเจริญวิปัสสนาญาณ ในเมื่อใจสบายแล้วเราจะทำยังไงก็ได้แบบเราเขียนหนังสือน่ะ ถ้าใจมันสบายจะเขียนให้ตัวสวยแบบไหนก็ได้ ถ้าจิตใจเราหงุดหงิดทำอะไรก็เอาดีไม่ได้ นี่ก็เหมือนกันการพิจารณาขันธ์ห้าประกอบด้วยธาตุสี่เมื่อจิตประกอบด้วยเมตตากรุณาสองอย่าง พิจารณาขันธ์ห้ามันก็สบาย นี่ทำกี่วันได้พวกนี้นะ เจริญจริงๆไม่เกิน7 เดือนเป็นอรหันต์ <coughs> ไม่เกิน7 เดือนจริงๆไม่เห็นมีใครถึงสักองค์ แต่ว่าต้องทรงพรหมวิหารสี่ให้ได้จริงๆนะ จะทรงพรหมวิหารสี่ แต่ว่าหนักๆเข้าก็เอาสระเอใส่ซะมั่ง ตะยอใส่กันท้ายซะ เอาไม่เอกออกเป็นพรหมวิหารเสีย ใช่ไหม เละ นี่ไม่ยากถ้ารู้แล้วก็เวลาพิจารณาพระปลดขันธ์ห้าก็ปลดด้วย บ้านนี้ไม่ช้าก็พัง แล้วถ้ามันไม่พังเราตายก็ไปไม่ได้ ไปดูของใช้นั่นอย่างนี้ไม่ช้าก็พังไม่พังเราตายก็ไปไม่ได้ ไปดูร่างกายนี่ถ้ามันพังแล้วเราก็แบกไปไม่ได้เอ้าช่างมัน เวลานี้มีชีวิตอยู่ก็อาศัยมันไปชั่วคราว ถ้ามันตายแล้วก็เลิกกัน แค่นี้เอง ไม่เห็นยากเลยนะ